เวลานี้เลยนะคะ Happy Science ค่ะ Happy Science ค่ะ Happy Science เวลาบ่ายสามโมงพบกับดีเจเปียกและคุณดาวเอาใหม่ พูดดังๆ Happy Science เวลาบ่ายสามโมงค่ะ กับดีเจเปียจากคลื่นกรีนเวฟนะคะ แล้วก็คุณดาวจากช่องสามนะคะ เวลานี้ค่ะ เชิญพบกับงานเปิดตัวหนังสือนะคะของ Happy Science นะคะ เวลานี้นะคะ